สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็จะมี งานติดวินนะครับผมติดวินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตัวนี้ Revo หัวเดียวนะครับ Revo หัวเดียวนะครับติดดัมมาแล้วก็มาติดวินนะครับลูกค้าวิน 15,500 ปอนด์มานะครับผมแล้วก็เราก็ติดวินให้ลูกค้าติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับยัดตัวใหญ่เข้าไป 15,500 ปอนด์ครับตัวนี้ 6.9 ตันนะครับ7 ตันนะครับตัวใหญ่มากยัดเข้าไปที่กันชนเดิมของ Revo นะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จะเป็นดัมครับผมติดดัมมานะครับ รถหัวเดี่ยวนะครับผม Revo Toyota Revo ติดวินถาดนะครับผมถาดซ่อนกันชนครับ ครับผมสนใจติดต่อได้จำหน่ายวินไฟฟ้าทุกรุ่นครับผมและก็ ติดตั้งนะครับผมก็ติดตั้งเป็นบางเคสบางครั้งไปแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับสนใจติดต่อได้ครับ Whiskers4wheelDrive ครับ